สวัสดีครับ ผมจ้านะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า Tell No One เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มที่ใช้ชีวิตอยู่กับความโศกเศร้าที่เขาสูญเสียภรรยาไปแล้วอยู่มาวันหนึ่งเขาก็ได้รับข้อความลึกลับจากใครบางคนที่อ้างว่าเป็นภรรยาของเขาเองบอกให้เขามาพบเธอโดยไม่ต้องบอกใครและการกลับมาของเธอก็ทำให้อดีตที่เขาพยายามฝังกลบเอาไว้ได้ถูกเปิดเผยขึ้นมาใหม่พร้อมกับแผนการสมรู้ร่วมคิดที่ใหญ่กว่าที่เขาเคยคิดเอาไว้แล้วเรื่องราวของหนังจะจบลงยังไงผมจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ก่อนจะไปฟังผมขอกำลังใจด้วยนะครับคนละหนึ่งไลค์ แล้วตอนนี้นะครับเพื่อนๆสามารถช่วยสนับสนุนทางช่องได้ด้วยการเลือกไปที่รายละเอียดใต้คลิปผมได้ทำลิงก์สินค้าของทาง Shoppee ไว้แล้วเพื่อให้เพื่อนๆสามารถกดซื้อสินค้าที่ใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวันแล้วทางช่องก็จะได้รับค่านายหน้าเล็กน้อยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานในการทำคลิปดีๆออกมาให้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ หนังเปิดเรื่องมาที่งานปาร์ตี้เล็กๆที่บรรยากาศดูจะอบอุ่นแล้วอเล็กกับมาโก้สองสามีภรรยาที่รักกันมากก็ได้เดินทางกลับมาที่บ้านเกิดเพื่อมาพบปะกับเพื่อนเก่าและคนในครอบครัวทุกคนต่างดูมีความสุขนะครับและเพื่อนของมาโก้ก็เพิ่งจะมีลูกตัวน้อยส่วนน้องสาวของอเล็กเธอก็มีแฟนสาวที่เข้าใจเธอเป็นอย่างดีส่วนความรักของอเล็กกับมาโก้ก็ดีเอามากๆทั้งคู่รู้จักแล้วก็คบหากันมาตั้งแต่เด็กๆทั้งสองคนยังคงรักกันเหมือนเดิมแม้ว่าเวลามันจะผ่านมานานแค่ไหนก็ตามแล้ววันรุ่งขึ้นทั้งคู่ก็ได้เดินทางไปที่ทะเลสาบที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะครับและสถานที่แห่งนี้ก็เป็นที่บันทึกความทรงจำของทั้งคู่เอาไว้ตั้งแต่เด็กๆแล้วที่นั่นมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งที่ทั้งสองคนเนี่ยได้สลักชื่อย่อเอาไว้มันเป็นอักษรตัว เอ็ม บวกกับตัว เอ แล้วก็ตามด้วยขีดจำนวนครั้งที่พวกเขาได้มาด้วยกันที่นี่ซึ่งมันก็เป็นเวลาสิบกว่าปีมาแล้วแล้วพออเล็กนะครับจะไปเล่นน้ำเขาก็คิดถึงพ่อของตัวเองขึ้นมาพอพ่อของเขาเพิ่งจะตายไปได้ไม่นานจากอุบัติเหตุในการออกไปล่าสัตว์แล้วจากนั้นทั้งคู่ก็เล่นน้ำด้วยกันจนมืดค่ำมาโก้ก็พยายามจะคุยกับอเล็กนะครับเรื่องน้องสาวของเขาอ่ะพอเมื่อวานอเล็กเหมือนจะงอนๆกับน้องสาวพอน้องสาวอ่ะไม่ยอมขายบ้านเก่าของพ่อแล้วทั้งคู่ก็ได้เถียงกันนะครับแต่มาโก้ก็ไม่อยากจะทะเลาะด้วยเพราะเธอเห็นว่าอเล็กอ่ะเริ่มทำเสียงดังใส่เธอแล้วเธอก็เลยว่ายน้ำกลับไปเอาเสื้อผ้าที่อยู่บนฝั่งแล้วตอนนั้นเองอเล็กก็ได้ยินเสียงของภรรยาน่ะเหมือนจะโดนทำร้ายเขาก็เริ่มใจคอไม่ดีนะครับก็เลยว่ายน้ำตามเธอไปแต่พอขึ้นมาบนฝั่งเขาก็โดนไม้ฟาดจนสลบแล้วก็ตกลงไปในน้ำแล้วเวลาก็ได้ผ่านไปแปดปีที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งวันนี้อเล็กเป็นหมอรักษาเด็กที่พ่อแม่ไว้ใจแล้วก็พาลูกของพวกเขามารักษาด้วยซึ่งอเล็กนะครับก็เป็นหมอมือดีในด้านนี้เขาได้รับการยอมรับจากทุกคนในสังคม แล้วตอนนั้นเองบรูโน่นักเลงหัวไม้ที่ไม่ยอมให้ใครพาลูกชายของเขาไปผ่าตัดพออเล็กได้ยินเสียงโวยวายนะครับเขาก็เลยออกไปจัดการจนบรูโน่ใจเย็นลงแล้วก็ยอมให้อเล็กพาลูกตัวน้อยของเขาไปผ่าตัดแล้วพอถึงเวลาพักเที่ยงขณะที่อเล็กกำลังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ในร้านอาหารเขาก็ได้อ่านไปเจอข่าวที่ตำรวจเพิ่งไปเจอศพผู้ชายสองศพที่ถูกฝังอยู่ใกล้ทะเลสาบที่เขาเคยโดนทำร้ายเมื่อแปดปีก่อนแล้วสักพักเฮเลนแฟนน้องสาวของเขาก็ได้เข้ามาทักทายเธอเป็นเจ้าของร้านอาหารแห่งนี้และก็เป็นคนที่คุยด้วยง่ายที่สุดแล้วจากบทสนทนานะครับทำให้เรารู้ว่าเมื่อแปดปีที่แล้วอ่ะอเล็กได้สูญเสียภรรยาไปในเหตุการณ์นั้นและเขาก็ไม่เคยกลับไปที่ทะเลสาบแห่งนั้นอีกเลยและพอกลับมาทำงานต่ออเล็กก็ได้ไปบอกกับบรูโน่ว่าลูกชายของเขาอ่ะดีขึ้นแล้วการผ่าตัดเสร็จสิ้นไปด้วยดีบรูโน่ก็พยายามจะเอาเงินให้อเล็กเพื่อเป็นค่าตอบแทนนะครับแต่เขาก็ปฏิเสธไปบรูโน่ก็เลยยื่นนามบัตรให้แล้วก็บอกว่าถ้ามีอะไรให้ผมช่วยก็โทรหาผมได้เลย แล้วต่อมาขณะที่อเล็กทำงานอยู่ที่โต๊ะก็มีคนส่งอีเมลมาหาเขานะครับแต่เขาก็ลังเลที่จะเปิดอ่านมันเพราะหัวเรื่องของเมลอ่ะมันเป็นอักษรตัว M บวกกับตัว A แล้วก็จำนวนขีดที่เขากับภรรยาเคยทำไว้ที่ต้นไม้ที่ทะเลสาบซึ่งมันก็มีแค่เขากับภรรยาเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้และข้อความข้างในอีเมลนะครับมันก็เป็นลิงก์ที่ให้เปิดไปดูได้เฉพาะวันครบรอบแต่งงานของทั้งคู่และกำหนดเวลาเปิดดูก็คือตอน หกโมงสิบห้านาทีนั่นก็เลยทำให้อเล็กถึงกับงงทำอะไรไม่ถูกไปเลยนะครับเพราะภรรยาของเขาตายไปตั้งแปดปีแล้วแล้วเนี่ยใครกันที่จะมาแกล้งเขาแบบนี้จากนั้นสักพักนะครับตำรวจก็ได้โทรหาเขาเพื่อให้เขาเดินทางกลับมาที่ทะเลสาบและพอเขาไปถึงตำรวจก็บอกว่าเจอศพผู้ชายสองศพที่ถูกฝังอยู่ใกล้ทะเลสาบและอีกอย่างมันก็อยู่ใกล้กับจุดที่พบศพภรรยาของเขาเมื่อแปดปีที่แล้วด้วยและพอชันสูตรดูทั้งสองศพนะครับก็รู้ว่าศพทั้งสองอ่ะได้เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า เจ็ดถึงแปด ปีและตำรวจก็บอกสาเหตุที่ตามตัวอเล็กมาก็เพราะว่าทางตำรวจจะขอเจาะเลือดเขาไปตรวจ ดี เอ็น เอ เพราะข้างๆศพที่เจอมีไม้เบสบอลที่เปื้อนเลือดอยู่ด้วยและถ้าเลือดนั้นเป็นเลือดของอเล็กตำรวจก็จะรื้อคดีขึ้นมาใหม่ซึ่งอเล็กจะกลายเป็นคนฆาตกรรมภรรยาของตัวเองเพราะเขาเคยให้การว่าได้ยินเสียงภรรยาร้องออกมาแล้วพอเขาจะเข้าไปช่วยก็โดนฟาดจนสลบแล้วก็ตกลงไปในทะเลสาบแต่ทางตำรวจก็ไม่เชื่อเขานะครับเพราะถ้าเขาโดนตีจนสลบไปแล้วใครที่พาเขาขึ้นมาจากน้ำแถมยังโทรไปแจ้งตำรวจให้มาที่ที่เกิดเหตุอีกแล้วนั่นนะครับก็เลยทำให้คดีนี้ถูกรื้อขึ้นมาใหม่และอเล็กก็ยังถูกสงสัยว่าเป็นคนฆ่าภรรยาของตัวเองจนทำให้เขาไปดื่มจนเมาแล้วความทรงจำเก่าๆก็ได้ย้อนกลับมาซึ่งมันก็เป็นภาพงานศพกับภาพงานแต่งงานที่หอมหวานของเขากับภรรยาในอดีตแล้ววันต่อมาพออเล็กมาทำงานเขาก็เอาแต่จ้องนาฬิกาเพราะวันนี้เป็นวันครบรอบวันแต่งงานของเขากับภรรยาแล้วพอถึงเวลา หกโมงสิบห้านาทีตามที่ระบุไว้ในอีเมลเขาก็รีบเปิดเมลแล้วก็คลิกลิงก์ทันทีซึ่งมันก็เป็นภาพของกล้องวงจรปิดบนถนนแต่ทันใดนั้นเองก็มีผู้หญิงคนหนึ่งหันมามองกล้องซึ่งเธอก็คือมาโก้ภรรยาของเขานั่นเองแล้วเธอก็ได้เดินจากกล้องไป แล้วหลังจากนั้นก็มีอีเมลใหม่ถูกส่งมาทันทีนะครับ ข้อความก็เขียนไว้ว่าพรุ่งนี้ตอนสองทุ่มให้ login เข้าเว็บแล้วก็ใช้ password อันใหม่อันนี้ แล้วก็ยังบอกอีกว่าอย่าให้ใครรู้เรื่องนี้โดยเด็ดขาด พวกเขาอ่ะกำลังจับตาดูพวกเราอยู่ แล้วพอเลิกงานนะครับอเล็กก็ได้เดินทางไปหาพ่อแม่ของมาโก้ทำให้เรารู้ว่าตลอดเวลา แปด ปีที่ผ่านมาน่ะอเล็กไม่สามารถรักใครได้อีกเลย เขายังคงอยู่กับอดีตภรรยาที่ได้เสียชีวิตไปนั่นเอง แล้วจากเรื่องที่เขาเพิ่งเห็นมาโก้ในกล้องวงจรปิดนะครับ เขาก็เลยถามพ่อของมาโก้ไป ว่าตอนที่พ่อไปยืนยันศพอะพ่อเห็นหน้าของมาโก้หรือเปล่า ซึ่งเมื่อ แปด ปีก่อนนะครับ พ่อของมาโก้ยังเป็นตำรวจอยู่ แต่ตอนนี้พ่อได้เกษียณไปแล้ว และตอนที่ต้องระบุว่าศพนั้นคือลูกสาวของตัวเอง พ่อก็เป็นเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ไประบุตัวศพในวันนั้น ส่วนอเล็กอะหลังจากที่โดนทำร้าย เขาก็นอนโคม่าไปถึง สาม วัน พอฟื้นขึ้นมา เขาก็ทำใจไม่ได้กับการจากไปของภรรยา แล้วก็ไม่เคยคิดจะไปดูศพของเธออีกเลย แล้วพ่อก็ยังเล่าต่อไปอีก ว่าศพของมาโก้ถูกทิ้งอยู่ข้างๆกับซากสัตว์ ใบหน้าของเธอถูกกรีดด้วยมีด กรามของเธอก็หัก แล้วทางตำรวจก็เชื่อว่าเนี่ยต้องเป็นฝีมือของฆาตกรต่อเนื่อง ซึ่งในปัจจุบันก็โดนจับไปแล้ว และฆาตกรคนนี้ก็ได้ยอมรับสารภาพว่าได้ฆ่าผู้หญิงทุกคนจริง ยกเว้นเพียงคนเดียวที่ไม่ได้ฆ่า นั่นก็คือมาโก้ แล้วคืนนั้นอเล็กก็ได้เดินทางมาหาเฮเลน แฟนของน้องสาวของเขานะครับพอไม่รู้จะไปปรึกษาใครดี เขาเอาแต่นั่งเฝ้าหน้าจอคอม แล้วตอนนั้นก็มีบุคคลปริศนาแอบแฮกเข้ามาในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเขาด้วยนะครับ พวกมันเห็นข้อความในอีเมลของเขา แต่ว่า user กับ password ที่เพิ่งส่งมาใหม่ในอีเมลอ่ะกลับ login เข้าไปใช้งานไม่ได้แล้วพอตอนเช้าอเล็กกำลังจะเข้าไปทำงานนะครับ แต่พวกตำรวจก็มาดักรอเขาอยู่แล้ว แล้วก็พาเขาไปที่โรงพักเพื่อสอบสวนต่อเขาถูกทางตำรวจกล่าวหาว่าเป็นฆาตกร แล้วก็บอกว่าเขาเป็นพวกที่ชอบซ้อมภรรยา เพราะตำรวจมีภาพของมาโก้ที่ถูกซ้อม แต่อเล็กก็ปฏิเสธไปนะครับ ว่าเขาไม่ได้ทำ และก็ไม่เคยเห็นรูปพวกนี้มาก่อนด้วย และพอสถานการณ์เป็นแบบนี้ อเล็กก็เลยไปจ้างทนายมานะครับ แล้วทนายก็แนะนำว่ารูปถ่ายพวกนั้นน่ะมาโก้อาจจะถ่ายเก็บเอาไว้ เพื่อใช้เป็นหลักฐานกับเรื่องอะไรบางอย่าง แล้วพออเล็กกลับมาถึงบ้าน เขาก็รีบไปรื้อข้าวของของภรรยาทันที เพื่อดูว่าเธอมีความลับอะไรที่ซ่อนเอาไว้อีก จนเขาไปเจอกับเบอร์โทรของทนายความ ที่ภรรยาของเขาเคยติดต่อเอาไว้ ก่อนที่เธอจะเสียชีวิต นั่นก็เลยทำให้เขายิ่งงงเป็นไก่ตาแตกไปเลยนะครับ ว่าภรรยาของเขาไปเจอเรื่องอะไรเข้าก่อนจะเสียชีวิตไป แล้วจากนั้นอเล็กก็ได้ไปหาเพื่อนสาวคนสนิทของภรรยานะครับ เธอเป็นช่างภาพ เขาถามเธอว่ารู้เรื่องที่มาโก้โดนซ้อมหรือเปล่า เพื่อนก็บอกว่ามาโก้เคยมาหาเธอ แล้วก็ขอให้เธอช่วยปกปิดเรื่องนี้ไม่ให้ใครรู้ แต่ก็ไม่ยอมบอกนะครับ ว่าเธอโดนใครซ้อมมา ส่วนเรื่องของรูปภาพ เธอไม่ได้เป็นคนถ่าย และพออเล็กกลับออกมา เขาก็เห็นหญิงปริศนาคนหนึ่งที่กำลังยืนมองเขาอยู่ ส่วนทางด้านของตำรวจนะครับ พวกเขาก็เดินทางมาสอบถามพ่อแม่ของมาโก้ แล้วก็เอาภาพที่มาโก้โดนซ้อมมาให้ดู เพราะตำรวจเชื่อว่าอเล็กต้องเป็นคนทำ แต่พ่อแม่ก็ไม่เชื่อแบบนั้นนะครับ เพราะอเล็กดูจะรักมาโก้มาก และก็ไม่น่าจะทำเรื่องแบบนี้ได้ แล้วพอพ่อของมาโก้ถามตำรวจว่าไปได้รูปพวกนั้นมาจากไหน ตำรวจก็บอกว่าพวกเขาเจอกุญแจตู้เซฟอยู่ในกระเป๋ากางเกงของศพที่เพิ่งขุดเจอเมื่อไม่กี่วันมานี้ และที่มันน่าแปลกก็คือตู้เซฟนั้นน่ะมีคนจ่ายค่าเช่ามาตลอด แปด ปีเลย แล้วพอเปิดตู้เซฟดูก็ไปเจอภาพลูกสาวของคุณที่โดนซ้อมแบบนี้ แถมตำรวจยังคิดอีกว่าสภาพศพของมาโก้ต้องถูกจัดฉากขึ้นมา และมันก็อาจจะเป็นฝีมือของอเล็กทั้งหมดด้วย เธอน่าจะโดนอเล็กซ้อม เธอถึงได้ถ่ายภาพตัวเองเก็บเอาไว้เพื่อใช้เป็นหลักฐานตัดภาพมาที่สตูดิโอถ่ายภาพนะครับ ช่างภาพเพื่อนสนิทของมาโก้ เธอถูกคนร้ายสองคนเข้ามาทำร้าย พวกมันถามหาที่อยู่ของอเล็ก พอได้ข้อมูลมาแล้ว พวกมันก็ฆ่าเธอทิ้งทันที ส่วนอเล็กก็กำลังพยายามใส่ user และ password ที่ได้มาจากอีเมลนะครับ แต่ว่ามันก็ยัง login ไม่ได้ แล้วพอเฮเลนมาลองดูมั่ง เธอก็ถามว่านี่มันคืออะไร ทำให้อเล็กก็เห็นว่ามีคอมพิวเตอร์อีกเครื่องนึงอ่ะกำลังแฮ็กเข้ามาที่เครื่องของเขาอยู่ เขาก็เลยออกมานั่งอยู่ข้างถนน เพราะทำอะไรไม่ได้แล้วแต่ว่าสักพักนะครับ เขาก็รีบวิ่งไปที่ร้านอินเทอร์เน็ตพร้อมกับหมาของเขา แต่ทางร้านก็ไม่ให้เอาสุนัขเข้าไปในร้าน เขาก็เลยต้องผูกมันไว้ที่หน้าร้านแทน แล้วตอนนี้มันก็เกินเวลาที่จะต้อง login เข้าไปแล้ว เขาก็เลยลองดูใหม่นะครับ แต่ว่าก็ยัง login ไม่ได้ สักพักเขาก็คิดได้ว่ารหัสที่ให้มานั้นน่ะ มันเป็นคอนเสิร์ตของวง ยู ทู ที่เล่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า แล้วอเล็กกับมาโก้ก็เคยไปดูคอนเสิร์ตนั้นด้วยกัน เขาก็เลยใช้ user ว่า ยู ทู แล้วก็รหัสผ่านก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า แล้วมันก็ได้ผลนะครับ เขา login เข้าไปจนได้ และข้อความข้างในอีเมลก็คือ พรุ่งนี้ตอน ห้าโมงเย็นให้ไปเจอกันที่สวนสาธารณะ และก็กำชับว่าให้ระวังตัวด้วยนะ ฉันน่ะรักคุณมาก พออ่านจบนะครับ อเล็กก็ยิ้มออกมาทันที เพราะเขามั่นใจแล้วว่านี่ต้องเป็นฝีมือภรรยาของเขาอย่างแน่นอน พอถึงตอนเช้า อเล็กก็ได้มาทำเรื่องยื่น เพื่อขอดูภาพถ่ายศพภรรยาของเขานะครับ เพราะเขาคิดว่าศพนั้นน่ะมันต้องไม่ใช่มาโก้แน่ๆส่วนทางด้านของตำรวจก็กำลังตรวจสอบพื้นที่ในสตูดิโอที่เกิดเหตุที่เพื่อนสนิทของมาโก้ถูกฆาตกรรมไปเมื่อคืน แต่ว่าก็มีพยานเห็นอเล็กนะครับมาหาผู้ตายตอนบ่ายทำให้ตำรวจยกพลไปสืบสวนที่บ้านของอเล็กต่อทันที และพวกเขาก็ไปเจออาวุธปืนที่ถูกแอบซ่อนอยู่ที่หลังตู้ โดยที่ยังมีกลิ่นดินปืนติดอยู่ที่ปลายกระบอกปืนด้วย ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นหลักฐานปรักปรำอเล็กนะครับทำให้เขาสู้คดียากขึ้นไปกว่าเดิมอีกแล้วขณะที่อเล็กกำลังทำงานอยู่นะครับ ทนายความก็ได้โทรมาหาเขาแล้วก็บอกว่าเพื่อนสนิทของมาโก้ที่อเล็กไปหาเมื่อวานน่ะถูกยิงตายไปแล้ว และพวกตำรวจกำลังจะไปจับกลุ่มอเล็ก เธอก็เลยบอกให้เขาว่าอย่าเพิ่งตอบคำถามอะไรกับพวกตำรวจไป ให้รอเธอไปถึงก่อนแต่ทว่าวันนี้ตอนห้าโมงเย็นนะครับ อเล็กมีนัดกับภรรยาที่สวนสาธารณะ เขาก็เลยหนีการจับกุมออกมานะครับ แต่ตำรวจก็ตามเขาไปอย่างไม่ลดละ จนเขาไปถึงถนนใหญ่ รถก็วิ่งไปมาเต็มไปหมด เขาก็เลยตัดสินใจวิ่งข้ามถนนไป แมันก็เลยทำให้เขาหลบหนีตำรวจออกมาได้ แต่ก็ยังมีตำรวจบางคนตามเขามาได้อยู่ เขาก็เลยเข้าไปแอบในถังขยะ แล้วเขาก็นึกขึ้นมาได้นะครับ ว่าบรูโน่นักเลงหัวไม้เคยบอกเอาไว้ ว่าถ้ามีอะไรให้ช่วยก็โทรหาเขาได้เลย แล้วอเล็กก็เลยทำแบบนั้น เขาได้ไปหาบรูโน่ตามที่นัดกันไว้นะครับ แต่ตำรวจก็ยังตามมาไม่เลิก บรูโน่ก็เลยสั่งให้ลูกน้องสร้างสถานการณ์ จนตำรวจตามเสียงปืนที่เพิ่งได้ยินไป แล้วอเล็กก็ได้หลบหนีไปอีกทางหนึ่ง หลังจากนั้นเขาก็วานให้บรูโน่พาไปที่สถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งก็เป็นบ้านของทนายความ คนที่มาโก้เคยติดต่อด้วยเมื่อแปดปีก่อนทนายนะครับก็บอกว่ามาโก้มาขอให้เขาช่วยแก้ต่างให้กับผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่ากอนซาเลสเพราะผู้ชายคนนี้เป็นผู้ต้องสงสัยคดีฆาตกรรมลูกชายของสวผู้มีอิทธิพลเมื่อแปดปีที่แล้ว จนภรรยาของอเล็กได้มาเป็นพยานให้กับกอนซาเลสว่าในคืนที่ลูกชายของสวถูกฆาตกรรมเธออยู่กับกอนซาเลสทั้งคืนนั่นก็เพราะว่าเธอแอบคบกับเขาอยู่แล้วก็แอบคบกันมาเป็นปีแล้วพออเล็กได้ยินแบบนั้นก็งงไปเลยนะครับเพราะเขาไม่เคยเชื่อมาก่อนว่ามาโก้จะมานอกใจเขาได้อเล็กก็เลยขอให้บรูโน่พาไปหาคนที่ชื่อกอนซาเลสนะครับแต่กอนซาเลสก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนฆ่าลูกชายของสวและก็ไม่ได้เป็นชู้กับมาโก้ด้วยเธอแค่มาช่วยเป็นพยานให้เขาพ้นผิดเท่านั้นพอได้ฟังแบบนี้อเล็กก็คิดว่าเรื่องนี้มันต้องเชื่อมโยงกับลูกชายสวที่ได้ตายไปแล้วแน่ๆแล้วพอจะใกล้ห้าโมงเย็นอเล็กก็ไปที่สวนสาธารณะนะครับตามที่มาโก้นัดไว้ในอีเมลแต่มันก็มีกลุ่มคนปริศนาที่มาดักรออยู่แล้วพวกมันถูกจ้างให้มาสะกดตามอเล็กแล้วขณะที่เขากำลังนั่งรอภรรยาอยู่ก็มีผู้หญิงแปลกหน้าคนหนึ่งมานั่งข้างๆทำให้พวกนั้นคิดว่าผู้หญิงคนนี้ต้องเป็นภรรยาของอเล็กแน่ๆแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับมาโก้เพิ่งจะมาถึงที่นั่นแล้วเธอก็เห็นว่าอเล็กนั่งรออยู่ซึ่งเธอก็คิดถึงเขามากแล้วพอผู้หญิงที่นั่งข้างๆอเล็กลุกขึ้นออกไปพวกที่ดักรออยู่ก็เข้าไปจับตัวผู้หญิงคนนั้นทันทีนั่นก็เลยทำให้มาโก้นะครับไม่สามารถเข้าไปหาอเล็กได้ส่วนอเล็กเองเขาก็หันไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็มั่นใจว่าเธอต้องเป็นภรรยาของเขาแน่ๆแต่พอจะเดินไปหาเธอคนพวกนั้นก็จับอเล็กขึ้นไปบนรถตู้อีกคนพวกมันก็เริ่มทรมานเขานะครับแล้วก็ถามว่ามาโก้อยู่ที่ไหนแต่ทว่าตอนนั้นเองบรูโน่ก็เข้ามาช่วยเขาได้ทันแล้วก็ถามพวกมันไปว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องพวกนี้แต่พวกมันก็ไม่ยอมพูดนะครับทำให้เกิดการยิงกันเกิดขึ้นแล้วภาพก็ได้ตัดไปที่บ้านของสวผู้มีอิทธิพลนะครับแล้วเราก็รู้ว่ากลุ่มคนปริศนาพวกนี้ถูกสวจ้างมาเพื่อให้ตามหาตัวมาโก้ให้ได้ลูกชายของสวถูกฆ่าตายไปเมื่อแปดปีก่อนและสวคนนี้ก็เชื่อว่าเป็นฝีมือของมาโก้และก็ยังคิดอีกว่าเธอน่าจะยังมีชีวิตอยู่เพราะศพของชายสองคนที่เพิ่งเจอใกล้ๆทะเลสาบอ่ะมันเป็นศพของคนที่สวจ้างให้ไปฆ่ามาโก้ในตอนนั้นแล้วหลังจากนั้นเธอก็ได้หายตัวไปจนมารู้อีกทีว่าเธอได้กลายเป็นศพไปแล้ว ส่วนทางตำรวจก็เริ่มเอะใจนะครับว่าทำไมอเล็กถึงไปยื่นเรื่องขอดูภาพถ่ายศพภรรยาของเขาอีกครั้งทำให้ตำรวจเดินทางไปหาเฮเลนเพื่อให้เธอช่วยดูข้อมูลจากผลการชันสูตรว่าเนี่ยมันใช่มาโก้หรือเปล่าแล้วอีกอย่างรูปถ่ายศพของมาโก้ก็ถูกขโมยไปก่อนหน้านี้แล้วด้วยทำให้เฮเลนก็เริ่มสงสัยเหมือนกันแล้วพอเธอเอาเรื่องนี้มาบอกกับน้องสาวของอเล็กนะครับเธอถึงได้รู้ว่ารูปถ่ายของมาโก้ที่โดนทำร้ายอ่ะน้องสาวของอเล็กเป็นคนถ่ายให้และมาโก้ก็ได้สั่งว่าห้ามบอกใครเป็นอันขาดเพราะว่ามันเป็นฝีมือของลูกสวที่ทำร้ายร่างกายเธอ ทางด้านของอเล็กนะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์ยิงกันในรถตู้แล้วมันก็เลยทำให้บรูโน่ต้องเก็บข้าวของออกนอกประเทศแล้วอเล็กก็ได้โทรไปหาทนายความว่าเขามีหลักฐานว่าเขาไม่ได้เป็นคนฆ่าเพื่อนสนิทของมาโก้เพราะคืนนั้นเขาอยู่ที่ร้านอินเทอร์เน็ตซึ่งก็มีพยานถึงสองคนที่เห็นอเล็กกับสุนัขของเขาผูกไว้ที่หน้าร้านด้วยแล้ววันต่อมาอเล็กก็เลยไปที่บ้านของน้องสาวนะครับเธอก็เล่าความจริงให้ฟังว่าภาพที่มาโก้โดนซ้อมอ่ะเธอเป็นคนถ่ายให้เองมาโก้โดนลูกชายสวทำร้ายแล้วเธอก็สั่งว่าห้ามบอกใครจากนั้นเฮเลนก็เลยพาอเล็กนะครับไปหาตำรวจที่อยู่อีกห้องหนึ่งเพราะตอนนี้ตำรวจได้หลักฐานมาแล้วว่าอเล็กเป็นผู้บริสุทธิ์แถมยังเอาแฟ้มข้อมูลชันสูตรให้อเล็กดูอีกทำให้เขามั่นใจว่าศพที่ถูกเผาไปอ่ะมันไม่ใช่มาโก้เพราะส่วนสูงอ่ะมันไม่ตรงกันและเธอก็ได้เป็นคนที่ติดยาตามที่เอกสารในผลชันสูตรระบุเอาไว้ตำรวจก็เลยบอกนะครับว่าพ่อของมาโก้เคยมายื่นเรื่องขอดูแฟ้มก่อนหน้านี้แล้วหลังจากนั้นรูปภาพที่อยู่ในแฟ้มทั้งหมดก็ได้หายไปแล้วตอนนี้ทางตำรวจก็เชื่อมโยงเรื่องราวทั้งหมดได้แล้วนะครับเพราะในตู้เซฟที่ตำรวจเจอรูปภาพของมาโก้ที่ถูกซ้อมอ่ะมันมีปืนลูกซองอยู่ในนั้นด้วยพอตรวจสอบปืนดูก็พบว่ามันเป็นปืนที่ใช้ฆาตกรรมลูกชายของสวแล้วตอนนั้นเองก็มีช่อดอกไม้กับจดหมายถูกส่งมาให้อเล็กนะครับซึ่งพ่อของมาโก้เป็นคนส่งมาให้ทำให้อเล็กต้องเดินทางไปที่บ้านพ่อแม่ของมาโก้ทันทีแล้วพอไปถึงพ่อของมาโก้ก็เอาปืนมาจ่อเขาแล้วก็ค้นตัวดูว่าเขาแอบติดเครื่องดักฟังมาด้วยหรือเปล่าจากนั้นพ่อก็เริ่มเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังว่ามันเริ่มจากลูกชายของสวได้ไปข่มขืนเด็กสาวที่มาฝึกขี่ม้าและเธอก็โดนข่มขืนมาตั้งหลายเดือนแล้วจนเด็กคนนั้นเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้มาโก้ฟังมาโก้ก็เลยทนไม่ได้ไปตามตัวลูกชายสวให้มารับผิดชอบเรื่องนี้แต่ลูกชายสวก็ไม่ยอมรับผิดนะครับเขาโมโหแล้วก็เริ่มทำร้ายมาโก้โดยการชกเข้าไปที่ใบหน้าของเธอหลายต่อหลายครั้งแล้วมันก็ทำให้พ่อที่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะทนเห็นลูกสาวโดนทำลายไม่ได้พ่อก็เลยใช้ปืนลูกซองยิงเข้าไปที่ลูกชายของสวจนตายแล้วพ่อก็เอาศพไปทิ้งอำพรางทำให้เหมือนกับว่าเป็นฝีมือของกอนซาเลสเพราะชายคนนี้เคยติดคุกมาก่อนแล้วก็เป็นคนที่มีคดีติดตัวมากมายทำให้ตำรวจหลงกลแล้วก็เชื่อว่าเป็นฝีมือของกอนซาเลสจริงๆแต่ทว่ามาโก้ก็ยอมให้ใครมารับผิดแทนไม่ได้นะครับเธอก็เลยไปให้การว่าเธอแอบคบกับกอนซาเลสและในคืนที่ลูกชายสวตายอ่ะเธอก็อยู่กับเขาทั้งคืนมันก็เลยเป็นสาเหตุให้มาโก้ไปจ้างทนายความให้มาช่วยแก้ต่างให้ซึ่งจริงๆแล้วเธอไม่เคยนอกใจอเล็กเลย และระหว่างที่พ่อของมาโก้กำลังเล่าทุกอย่างให้อเล็กฟังนะครับ พวกตำรวจก็แอบดักฟังคำรับสารภาพไปด้วยพร้อมกัน แต่ว่าจู่ๆสัญญาณเครื่องดักฟังก็มีเสียงคลื่นแทรกเข้ามา พวกตำรวจก็คิดว่าพ่อคงจะจับได้แล้วว่าอเล็กมีเครื่องดักฟังอยู่ พวกเขาก็เตรียมตัวจะบุกไปจับพ่อทันทีนะครับ แต่ว่ายังไม่ทันไรสัญญาณก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมแล้วพ่อก็เลยเล่าให้ฟังต่อว่ามาโก้ได้ให้น้องสาวของอเล็กถ่ายรูปตอนที่เธอโดนซ้อมเอาไว้ เผื่อว่าสักวันหนึ่งท่านสวเกิดสงสัยขึ้นมา เธอก็จะเอารูปถ่ายที่เธอโดนซ้อมเป็นเครื่องต่อรอง แล้ววันนั้นก็มาถึงจนได้นะครับ เพราะว่าท่านสวเกิดสงสัยเธอขึ้นมาจริงๆ แล้วก็จะนัดเจรจากับเธอ แต่พ่อของมาโก้ก็รู้จักนิสัยของสวดี พ่อก็เลยไปแอบดักฟังโทรศัพท์จนรู้ว่าท่านสวได้จ้างชายสองคนให้มาจัดการกับมาโก้ แล้วก็ให้ทำลายหลักฐานรูปภาพทิ้งไปพ่อก็เลยซ้อนแผนเข้าไปอีกนะครับ โดยที่พ่อโทรไปหาหนึ่งในสองคนที่ถูกจ้างมา ว่าพ่อจะจ่ายเงินค่าจ้างเพิ่มขึ้นให้เป็นสองเท่า เพื่อให้จัดการกับชายอีกคนทิ้งไป แล้วมันก็ตกลงทำตามข้อเสนอนะครับ แต่กลายเป็นว่าพ่อของมาโก้ได้จัดการชายทั้งสองคนทิ้งไปซะเองจากนั้นพ่อก็ไปหาคนที่มีรูปพรรณคล้ายๆกับมาโก้มา แล้วก็อำพรางศพให้เหมือนกับเป็นฝีมือของฆาตกรต่อเนื่อง เพื่อสร้างหลักฐานให้เหมือนว่าเป็นศพของมาโก้ แล้วก็ใช้มีดกรีดไปทั่วใบหน้าของเธอ และพอตำรวจตามให้พ่อไปยืนยันศพ ทุกคนก็ต้องเชื่อคำพูดของพ่อ แต่มันก็มีเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ เพราะหนึ่งในชายที่ถูกจ้างให้ไปจัดการมาโก้ มันได้เอากุญแจตู้เซฟที่มีรูปถ่ายของมาโก้ใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงด้วย ทำให้พ่อฝังกุญแจตู้เซฟลงหลุมไปพร้อมกับศพสองคนนั้นแล้วมันก็เลยกลายเป็นสาเหตุทำให้คดีนี้ถูกโยงไปถึงมาโก้ทันที และสวก็เริ่มไล่ล่าอเล็กกับมาโก้อีกครั้ง และพออเล็กนะครับถามพ่อไปว่าตอนนี้มาโก้อยู่ที่ไหนพ่อก็บอกว่าเธอหนีออกไปนอกประเทศแล้วเพราะว่าเมื่อคืนก่อนน่ะมาโก้มาหาพ่อที่บ้านแต่พ่อก็โกหกไปว่าวันที่อเล็กนัดเจอกับมาโก้ที่สวนสาธารณะน่ะอเล็กถูกลักพาตัวแล้วก็ถูกฆ่าตายไปแล้วพออเล็กได้ยินแบบนั้นเขาก็เสียใจมากแต่ว่าเรื่องมันก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับพ่อของมาโก้เล่าต่อไปอีกว่าจริงๆแล้วอ่ะพ่อของอเล็กเองก็รู้ว่าลูกชายของสวเป็นพวกชอบข่มขืนเด็กก็เลยเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความและพ่อของมาโก้ก็เป็นคนที่รับแจ้งความเองแต่พ่อก็ขอร้องให้เอาเรื่องนี้ไปคุยกับสวก่อนจะดีไหมแต่พ่อของอเล็กก็ไม่ยอมนะครับแล้วก็มารู้อีกว่าพ่อของมาโก้เองก็รับสินบนของท่านสวอยู่เหมือนกันและพ่อก็เลยเดินไปหยิบหลักฐานที่มีมอบให้กับอเล็กไปว่าสวคนนี้เคยจ้างใครไปบ้างแล้วก็เคยทำเรื่องเลวร้ายอะไรมาก่อนในอดีตและที่พ่อของอเล็กเสียชีวิตอ่ะมันไม่ได้มาจากการล่าสัตว์แต่เป็นเพราะว่าตัวสวกับตัวพ่อเองนี่แหละที่วางแผนฆ่าพ่อของอเล็กตอนไปล่าสัตว์ด้วยกันและพอได้รู้ความจริงสุดช็อกนะครับอเล็กก็เลยหยิบปืนขึ้นมาจะยิงเขาทันทีแต่ว่าตอนนั้นพวกตำรวจก็ได้บุกเข้ามาถึงพอดีแต่ว่าพ่อของมาโก้ก็ได้ชิงฆ่าตัวตายไปก่อนที่ตำรวจจะเข้าไปจับกุมส่วนทางด้านของท่านสวก็ถูกตำรวจเข้าไปจับกุมกลางงานแข่งขันขี่ม้าตามหลักฐานที่พ่อของมาโก้ได้มอบให้ไว้ก่อนจะตายไป แล้วต่อมาอเล็กก็ได้ขับรถไปที่แห่งหนึ่งนะครับเพราะตอนที่พ่อของมาโก้กำลังสารภาพ มันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่สัญญาณดักฟังมีคลื่นแทรกเข้ามาพอพ่อของมาโก้รู้อยู่ตั้งแต่แรกแล้ว ว่ามีเครื่องดักฟังอยู่ที่ตัวของอเล็กพ่อก็เลยแอบบอกความจริงไปตอนนั้น ว่าจริงๆแล้วอ่ะมาโก้เป็นคนฆ่าลูกชายสวและพ่อก็เป็นคนที่ยอมรับผิดเรื่องนี้แทนลูกสาว เพื่อให้เธอกลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วนั้นก็เลยทำให้อเล็กนะครับกลับไปที่ทะเลสาบอีกครั้งเพราะเขาคิดถึงภรรยามากแล้วพอเดินไปถึงต้นไม้อเล็กก็แทบจะร้องไห้ออกมา เพราะว่ารอยขีดบนต้นไม้มันมีรอยที่เพิ่งถูกขีดขึ้นมาใหม่ๆ และเขาก็รู้ว่ามีคนกำลังเดินมาหาเขาจากทางด้านหลัง เขาทรุดตัวลงแล้วก็ร้องไห้ทันทีนะครับ จากนั้นมาโก้ก็เข้ามากอดเขาเอาไว้ เธอได้กลับมาหาเขาแล้ว แล้วหนังก็ได้จบลง แล้วข้อคิดที่ได้นะครับ เวลาเจอรหัสลับจากอดีตแฟน อย่าเพิ่งคิดว่ามันโรแมนติก เพราะจริงๆแล้วอ่ะเธอกำลังทดสอบความจำของคุณมากกว่าขำๆนะครับแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ดจุดห้า คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปในลักษณะนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานนะครับ หรือว่าจะช่วยสนับสนุนทางช่อง โดยการสมัครเป็นสมาชิกเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาท และผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว หรือว่าเพื่อนที่ส่ง Super Thanks มาสนับสนุนทางช่องสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ